ไม่พอค่ะ
แต่แต่ พี่ให้ไปเลย น้องไม่ต้องมาคืนเอาไปเลย ห้าพันบาท
โอเค อันนี้เมื่อกี้ทั้งหมดนะคะ ที่เป็นคนยืมเงินคือเป็นการแสดงนะคะ เกิดมาในชีวิตไม่ยืมเงินใคร เพราะว่าสิ่ง
ฟังใหม่สิ
เข้าใจป่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมผู้ใดเข้ามาก็ฝากกด Subscribe ให้ก่อนเลยนะครับผม
สวัสดีครับพี่สันมาจากชีวิต
ก่อน ก่อนที่จะกดไลค์นะครับ
ครับเกิดอะไรขึ้น
นี่บ่าวอยู่มา
กำลังจะลงแล้วได้ยิน
เฮ็ดกับข้าว ครับ
มีอะไรครับมีอะไร
ไม่เอาหมูน้ำมอเอาเอาเอาอันนี้น้ำมอ
เออมีอะไรครับมีอะไรครับ โอ้ยเสียงอะไรครับ มาทำอะไรครับทำอะไรครับ
เฮ็ดกับข้าวนะครับผม
ไก่แจ้งแบบไหน
ต้องออกตัวก่อนนะครับผม มาบิวเฮ็ดกับข้าวจืดนะครับผมมื้อนี้สิมาลบขอข้อหา เมียนะครับ เมียบอกว่าเฮ็ดข้าวจืดกับข้าวจืดว่าซั่นเด้
ไม่ไปก็ก็ฟังฟัง เขาให้หนูมาซื้ออะไร
แต่ปกติแล้วก็มักกินจืดๆล่ะวะ กินรสบ่บ่มักกินรสจัดปานใดถ้าบ่แม่นตำบักหุ่งบ่ซั้นก็ไอ้ เอ่อ ขนมเส้นจั่งซี้เนาะ แต่ว่าพวกผักพวก ต้มผัดแกงทอดนี่มักเป็นแบบรส บ่ต้องจัดนะบ่ค่อยมักรสจัดเท่าใด นะครับผม ถ้า ถ้าเป็นพวกตำบักหุ่งน่ะคืออยู่ ถ้ากินไปแล้ว อร่อยปากแต่ลำบากตูดซั้นเดะเดี๋ยวนี้ <laughs> เริ่มแรกหั่นหมูก่อนนะครับ มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูบ่ลืมบอก มื้อนี้สิเฮ็ดเมนู ผัด กะหล่ำใส่หมู นะครับมื้อนี้สิเฮ็ดผัดผักกะหล่ำใส่หมู โอ้ แม่เอาของเราเฮ็ดก่อนบ่ เนาะเพราะว่ามันบ่สวย หัวเดียวพอแล้วเนาะแม่เนาะ พอบ่หัวเดียว แทน ก็ได้หมูแล้ว นี่ก็ผักที่เราปลูกเองนะครับผม กะหล่ำปีนี่เราปลูกเองนะจ๊ะ ปลูกเองครับ ปลูกเองกินเองนะครับผม เดือนนี้ทั้งเดือนบ่ได้ซื้อผักเลย ซื้ออยู่หน่อยๆนะครับผม พวกหอมป้อมนี่ก็บ่ได้ซื้อนะครับ ซื้อแต่หอม อ่า หอมแดง ซื้อหอมแดงมาไว้แต่เฮ็ด อ่า น้ำพริกครับผม เฮ็ดแจ่วหยังก็หลายหลายอย่าง ออกตัวก่อนนะครับผม บ่าวบิวเฮ็ดกับข้าวบ่ บ่เก่งนะครับผม เฮ็ดกินได้ผู้เดียวนะครับผม มื้อนี้สิมาลบข้อครหา โอเค สวยแล้ว สวยงามแล้ว ครับ อ้าย อืม เดี๋ยวเพิ่มหมูอีกจักหน่อยก่อน หมูน้อยไป เฮ็ดแลงนี่มันสิได้ไปกินมื้ออื่นนำเด้อ ได้กินฮอดเที่ยงก็ดี ถ้าเราเฮ็ดหลาย แต่ว่าส่วนมากนี่เมียสิเป็นคนเฮ็ดกับข้าว บ่าวบิวสิเป็นคนกินอย่างเดียวนะครับผม ออกตัวก่อนเลยว่าบ่าวบิวเฮ็ดกับข้าวบ่เก่งเด้อ
บ่เป็นเลยล่ะ บ่มาเว้าว่าบ่เก่ง
<laughs> อย่าไปเชื่อครับเฮ็ดเป็นโพด
จะต้มไข่ยังไหม้หม้อ
<laughs> เอ้ย อะไรเนี่ย ไม่ไหวหรอก
บ่ไหม้ดอก ก้นหม้อเกือบซอด
บ่แม่นนะครับ บ่าวบิวบ่ได้เฮ็ดไหม้หม้อนะครับผม บ่าวบิวสิเฮ็ดไข่ปิ้ง บ่าวบิวสิเฮ็ดไข่ปิ้งเนาะ โอเค เราก็ได้หมูจำนวนหนึ่งแล้ว หมูนี่ นี่ก็สิได้สามคาบนะครับผม แทน สามคาบสามคาบ
ตื่นมาไหว้พระแต่เช้าเนี่ยขอเมียต้องไปขอนักศึกษาฮะ
สามมาใส่กันนะ จุ๊บปุ๊บ ใส่หม้อนะครับ หั่นยังไงก็ได้นะครับผม เพราะเรากินเองนะครับ ยังไงก็ยำลงท้องก่อนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ไม่ไข่นะครับผม ผักปลูกเองปลอดสารพิษครับบ่ต้องย้าน หยังเลยอันนี้เรากินสดสดก็ได้แหละ โอ้ยกินกับขนมเส้นแซ่บเด้อพี่น้อง ทดลองตัวนะครับผม แต่ว่ามันก็ได้อยู่ อาจจะมืดๆจักหน่อยนะครับ แสงมันอยู่เทิงหัวแล้วมัน นี่เข้ามาพอดี ทัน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  มาไปว่า แต่ว่ามันเฮ็ด ถึกไฟมันก็ยุบเด้พี่น้องแต่ว่าเราใส่หมูหลายอะ แม่เฮ็ดหยังอีกบ่นี่ เฮ็ดจานเดียวนี่เนาะ แต่ผักเราใส่หน่อยเดียวมันก็อันนี้ละ มันก็สุกละ ก็สิเป็นเก้งๆกลางๆจักหน่อยนะครับพี่น้องบ่ค่อยได้เฮ็ดบ่แม่นบ่ค่อยได้เฮ็ดติบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อ <laughs> มื้อนี้ก็ลงมือเองครับพี่น้อง ให้เมียพักนะเมียเฮ็ดงานเมื่อยละ พอบ่แม่
อืม
ฮะ
พริกมาหั่นนะ
พริกบ่พริก
หลายโพดอยู่นี่
หลายโพดบ่ หลายโพดบ่เป็นหยัง พริก แป๊บ กระเทียม บักพริกนี่แช่ช่องฟรีซนะครับพี่น้องบักพริกนี่ แช่ช่องฟรีซ แม่ตำเป็นบ่นี่
หั่น
พวกเครื่องนี่แหม กระเทียมนี่แหม ชึบ บักพริกนี่เป็นบักพริกไอ้ แช่ฟรีซนะครับพี่น้อง ซื้อมาเป็นถุง มาปลูกเองบ่ได้นะครับ
ไอซ์มีโอกาสที่จะรับงานได้
บักพริกนี่เป็นบักพริกไอ้ พริกชี้ฟ้า บักพริกเกาหลีมันบ่เผ็ดปานใดนะครับ นี่เราก็สั่งเอา สั่งฟรีซมานะครับ
กินกุ้งแช่น้ำปลาก็นะ
ฮะ โอ๊ะ อืม
มาทำงานทุกวันไม่คิดจะทักทายกันบ้าง
มีน้องผู้หญิงคนหนึ่ง
หายไปไสเบิดน้อเนาะสิบเอ็ดนาทีแล้วนะยังมีไผเข้ามาเบิ่ง บ่เป็นหยังนะครับผม มีผู้ใดเข้ามาหรือบ่มีเข้ามา เราก็สิไลฟ์ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ แม่บอกพริกหลายแล้วนี่
จะเปรี้ยวแค่หลายตัว โอ้ย อ้อ
มาแล้วครับผม เฮ็ดไปด่าไปนะครับผม อันนี้ต่ำบ่เนี่ย
อ้อทุบเอาก็ได้
ทุบออกก็ได้เนาะทุบออกก็ได้นะครับผม
ไม่อยากจะโม้นะว่า
ไปข้างเตาน้ำมันหอยก่อนนะนะแล้วทุบไป
ครับมันอ่อนนะครับ เออ
ไอ้เจ็บ แม่จ๋าจะกลับบ้านแล้วนะแล้วจะเรียกว่าอะไรสวัสดีค่ะแม่
ไม่เป็นไรนะครับผมไม่มีใครดูเราดูเองก็ได้นะครับ งานว่าต้องใส่ปลาไหลมันบ่ หัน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 งานว่าต้องใส่ปลาไหลมันบ่
นะ อะไร
อ้าว ไปนะครับผม ใส่หมูไปเล่นบ่ อ่า
เอากระผัดมันหอมมันเป็นใส่หมู
หอมมันหอมเบิ่งบ่ หัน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  โอ้โห โอ้ยยุงลางครับพี่น้องได้ ของเรา เสียงดังหน่อยนะครับเครื่องดูด ใส่ผักเขียวนะครับผม น้ำหอยนะครับ ไอรสดี เป็นเมนูง่ายๆนะครับผม นี่ครับ มาบอกครับเชฟบิวนะครับผม อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้นะครับผม ยังดังไม่น้อยพี่น้องเครื่องดูดเครื่องดูด ดังแน่น ขณะที่เรา ครับผมเราก็ล้างของ เนียนของ คืออะไร โอ้ไข่เจียว โอ้ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้นะครับ พ่อผิวว่าแซ่บเลยเนี่ย ย่าที่มีกินเนาะ นะ หมู ของพี่ด้วย เพื่อเพื่อเพื่อ โอ้เดี๋ยวมีงาน ผมว่าแซ่บแล้ว อ๋อ ใครแนววะพี่น้อง เสียงดัง อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้นะครับผม นี่ก็เป็นเมนูแรกครับที่ เราบิวเฮ็ดลง YouTube นะครับผม ต้องออกตัวก่อนเลยว่าเฮ็ดกับข้าวบ่บ่บ่ค่อย บ่ค่อยเป็นนะครับผม ว้าว แทนแทน เบิ่งครับพี่น้อง โอ้โห หอมไม่ห่วยครับพี่น้อง <laughs> เมนูไม่ซ้ำเอ้ย รสชาติไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ อืมวางก่อนนะครับวางก่อน วางก่อนนะพี่น้อง โอเค จัดจานครับ แต่ละตอนของพี่หายไปใส่เบิด ได้แล้วครับพี่โชพี่น้องได้แล้วครับหอมห่วยๆโอ้ย ไม่เอาครับวะ อะ อีหยังบ่กินข้าวแน่ โอ้ยจานข่อยก็ได้ เบิ่งดูพี่น้องทับจนเบี้ยวเบิดโอ้ย เป็นที่ตนแท้ โอ้ยเสียละเสียดายเด้ เนาะจานเบี้ยวนี่ละ มันข้าวหลังครับข้าวก่อน ช้อนส้อมก็ใส่ไว้จั่งซี้ไว้เด้อพี่น้อง แก๊บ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 พู้นแหล้ว บ่ให้แมงสาบมันเข้านะครับผม แมงสาบเกาหลีนี่ร้ายครับ เฮ็ดแบบนี้บ่เข้านะครับผม สวัสดีครับซาร่า มาครับมามากินข้าวเย็นด้วยกันครับ ข้าวสวยร้อนๆครับผม ครับผม เออ ครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง แทนแทน เมนูง่ายๆครับ เฮ็ดกินผู้เดียว โอเคครับผมบ่าวบิวขอตัวกินข้าวก่อน บ่าวบิวขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายครับขอบคุณครับขอบคุณซาร่าครับที่เข้ามารับชมบ่าวบิวเข้ามาเป็นกำลังใจให้บ่าวบิวนะครับผม ขอบคุณครับบ๊ายบายครับขอบคุณครับ